ข้าวนาปรัง พี่น้องเอ้ย ข้าวเขียวได้ <coughs> ห้วยหินสะแนน สะพานบ้านเฮา พี่น้องเอ้ย ป่านี่ฮกขนาดเดี๋ยวนี้ ห้วยบ้านเฮาหั่นฮกขนาดพี่น้องเอ้ย แต่กี้ยังน้อยมาโดดน้ำอยู่นี่แหละ บ่เห็นฮอดน้ำเดี๋ยวนี้ โอ้โห บ้านเสือเล สวยมากเลย บ้านหลังนี้สวยมากเลย ข้าวออกงวงแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวนาปรังข้าวออกงวงแล้ว คลองน้ำเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นสะพานเด้อนะ มันเป็นคลองน้ำ คลองลอย เขาเอิ้นคลองลอยพี่น้องเอ้ย ไปส่งทางใด โอ้ ข้าวออกหมากแล้ว โอ้ กล้วยไปนี่ ไปไหนแก๊งฟันน้ำนม หัวขนาดลูกศิษย์ครูจิ๊บค่ะ โอ้ ข้าวไฮ่นี่งามขนาดนี้น้องเอ้ย เฮ็ดกินหยังน้อ อันนี้ดอนปู่ตา ทางเข้าดอนปู่ตา บ้านเลาะเมืองพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ นี่ตกซ้ำ เอาเครื่องดูดฝุ่นพี่น้องเอ้ย สางสำรองพันธุ์ข้าว มาฮอดบ้านต้นค้อ อันนี้ทางเข้าบ้านต้นค้อเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดี อยู่ดีมีแฮงทุกคน